ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ สี่สิบสี่ จงขี่สายลมไป พวกคุณสังเกตเห็นเหยี่ยวที่บินโฉบอยู่บนท้องฟ้านั้นไหม พวกมันเคลื่อนไหวไปตามกระแสลม และถูกสายลมพัดพาไปอย่างง่ายดาย เพียงแค่กระพือปีกเบาๆเท่านั้นเอง มันเป็นเพราะอีโก้ของมนุษย์ที่ถูกตั้งโปรแกรมมาให้ดิ้นรนต่อสู้ ให้ทะเลถลายออกไปนอกเส้นทาง ให้หลุดจากการจดจ่อ ความตั้งใจและความปรารถนา เป้าหมายสูงสุดของความพยายามที่จะตื่นรู้ขึ้นมา เป็นมนุษย์แห่งดวงดาวก็คือ การรู้ว่ามันมีกระแสการไหลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์ หรือกระแสลมศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ที่ทุกสิ่งทุกอย่างขยายตัวด้วยความราบรื่นและง่ายดายอยู่ และพวกคุณก็มีคำเรียกขานมันด้วยซ้ำไป ที่พวกคุณเรียกกันว่าปาฏิหาริย์นั่นเอง ปาฏิหาริย์ถูกเข้าใจว่าคือสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือคือปรากฏการณ์พิเศษบางอย่าง ที่จะเกิดขึ้นได้ยากมากๆ เมื่อเหยี่ยวบินลอยอยู่บนกระแสลม โดยแทบไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลยแล้ว มันไม่ได้คิดเลยนะ ว่านี่คือปาฏิหาริย์ เพราะมันจะคิดว่าเป็นภูมิปัญญามากกว่า มันรู้ว่ามันเป็นหนึ่งเดียวกันกับกระแสการไหลของพลังงาน แล้วมันก็ขี่กระแสลมนั้นไป กระแสลมถูกสร้างขึ้นมาจากความสั่นสะเทือนที่ถูกนำเสนอมาให้แก่แมทริกซ์ ดังนั้นเมื่อใครคนใดคนหนึ่งดำรงอยู่ในคลื่นความถี่แห่งความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดีแล้ว พวกเขาก็จะเคลื่อนที่ผ่านชีวิตของตัวเองไปได้อย่างง่ายดาย เหมือนเหยี่ยวถลาลม จิตสำนึก ความตระหนักรู้ของจักรวาลนี้ ชอบที่จะนำพาผลลัพธ์มาให้ ด้วยวิธีการที่น่าทึ่งเสมอ ซึ่งภายในช่องว่างอันนั้น ความตั้งใจอันแจ่มชัด ก็จะถูกเนรมิตออกมาอย่างรวดเร็วที่สุด และอย่างง่ายดายที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ดังนั้น ถ้าพวกคุณกำลังดิ้นรนต่อสู้อยู่ หรือกำลังพยายามทำอะไรสักอย่างอยู่ ให้หยุดเสีย แล้วปรับตั้งค่าความสั่นสะเทือนของตัวเอง ที่กำลังส่งออกมา สู่สนามพลังงานนั้นใหม่ แล้วจากนั้นก็ให้เฝ้าตามดูความคิดอารมณ์ความรู้สึก และภาพที่ฉายออกมาของตัวเองอย่างมีสติสัมปชัญญะ ด้วยรักจาก The Team Morning Message